F ลองดูดิ Q ไม่มี Q เลย A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U อันนี้ตัวเล็กเหรอ มัน
พอเสร็จแล้ว
อีก
ที่จะ รู้แล้วว่าตรงนี้คือ J
อ่ะ
ตรงนี้
ตัวเลย อ๋อ
O E R S U U E เสร็จแล้วที่สาม
ฮะปุน
คุณเขียนรวดเร็ว
นี่คิวเป็นยังไงปุนตอนตัวเล็กอะคิว
Q จะเป็นแบบนี้เอ้ยไม่ Q จะเป็นแบบนี้ แต่ P จะเป็นแบบนี้
คิว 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 คิวตัวเล็ก เฮ้ยมัน
นี่ค่อยเขียนทีหลังคุณเขียนไม่เสร็จ
คนละครั้งแล้วก็งองูเหรอคนละครั้ง
แต่คุณเขียนอันนี้ก่อน
ขอก่อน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 
นะ คุณจะเขียนคอควายให้ครบหก ให้ครบหกตัว
อ๋อ ปูน
เขียนด้วยดินสอเพชร นี่ค่อยเขียนทีหลังคุณเขียนไม่เสร็จ
คนละครั้งแล้วก็งองูเหรอคนละครั้ง
แต่คุณเขียนอันนี้ก่อน
ขอก่อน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 
ควายควายดำ ควายดำ วัวควายควาย
ขอไก่ขอไข่ขอขวด ไม่เหมือนกันอยู่แล้วดิบุญ ไม่โชว์ให้ดู ดูดิมันเนี่ย
เสร็จแล้วอันต่อไป
และอันนี้ด้วยเหรออันนี้ เขียนยังไง ขอใครใช่ไหมตรงเนี้ย
ทำไมต้องขอใครอ่ะฮะ
ไม่ขอใครนะ
มันต้องคือคอละครังสิใช่ไหม ขอขวดคอละครังไง
ขอใคร
ค้างคาวเฮ้ยอันนี้ผมเข้าใจ ค้างคาวผมเข้าใจ มันง่ายเกิน เอาค้างคาวง่ายเกินใช่ไหมพ่อ
แต่มันก็มีอีกง่ายๆม้าลายกุ้งเก้าอี้ นาฬิกา
แล้วคุณเขียนเยอะกว่าไปแล้ว
ไม่เลือกคุณก็จะอนุญาต
ว้าย มันเสร็จแล้ว
ไม่เจ็บ โชว์ให้ดู
นี่ต้องเขียนด้วยเหรอ
ใช่
แล้วมันเขียนแบบไหนผมไม่รู้
ก็บอกให้พ่อพร้อม
พ่อ ไม่ต้องสนแล้ว แล้วแบบตรงนี้มาเขียนตรงไหน
เลนส์ซิกม่า
ซิกมาบอยซิกมาบอย
เอ้า เฮ้ย
ปอปอถ้าเขาโอนเงินผิดนี่เขาจะขอ
อันนี้ตัวอะไร ขอดูดิ
เสร็จแล้ว ต่อไปก็เขียนชื่อใช่ไหม เขียนชื่อเลยเสร็จเลย
โอเคยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย <laughs> ยิ้มหน่อยโอเค กอดอกกอดอก โอเคยิ้มหน่อยปุณยิ้มหน่อย วันนี้เนี่ย ปุณปัดเนี่ยเข้าเรียนป.1 วันแรกเนาะ ปุณป.3 วันแรกเนาะโอเค โอเคมานะมองกล้อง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 ครับ นี่มองกล้องมองกล้องมองกล้อง มองกล้องมองกล้อง นี่ ปัดเรียนป.1 วันแรกส่วนปุณนี่ป.3 วันแรกป.3 วันแรกอ่ะกอดคอกันหน่อยกอดคอกอดคอกอดคอน้อง กอดคอกอดคอกอดคอน้องดูว่าใครสูงขนาดไหน นี่ป.1 วันแรกกับป.3 วันแรก
ลึกลึก ลึกลึกลึก
วันนี้วันที่ยังปัดวันที่10อะไรวันนี้13 พฤษภาคม 2568 วันนี้นี่เปิดเรียนวันแรกนี่ป.1 กับป.3 นี่
ไม่ได้เรียนสักรอบหัวเราะกับเลข5ได้ไหม
เลขห้าหายไปจากนี้ เดี๋ยวจะบวกเลข
5 บวก5เป็น10ผมห้ามเห็นเลข ใช่ค่ะ แมงเม่า
แล้ว
เปิดดูมีแต่แมงเม่าเด้อ
โชคดีนะที่ตุ๊กแกมันมาช่วยเรา
เสร็จแล้ว พ่อครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
โอน โอน
ใบเดียว
ครับ
ก็จะ
ยิ้มหน่อยเอ้าป.1เนาะป.1ได้กี่วันละ3 วัน4 วันเลยกะอ๋อแม่นแม่นวันนี้วันที่4เรียนป.1ได้4 วันละ
ใช่ไหม โอเค
ครับ2 ใบ
อ๋อโคตรง่ายเลย แบบนี้ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
ปต้องเขียนสระอะดีให้เขียนงองู พ่อบอใบไม้มีสองช่องเนี่ยบอใบไม้เนี่ยบอใบไม้
ไม้ไง
พอถึงข้อที่สองแล้วนะ มันก็ถึงสระอานะคน
คนเราขี้ค้านไม่ได้ใช่ไหม
ขี้ค้านได้
ขี้ค้านไม่ได้ถ้าเราขี้ค้านเราจะไม่มีเงิน เพราะว่าถ้าเราไม่ขี้ค้านเราก็จะมีเงิน ขายของปลูกผักขายของปลูกผักขายของทั้งปีเลย นี่เรียกว่าไม่ขี้ค้าน
ก็ถึงไหนแล้ว ถึงสระอาอยู่
ถึงสระถึงปัด
เท่าไปแล้ว
เออ
เสร็จแล้ว ภาษาอังกฤษ
ทำแล้วเราต้องทำสามใบ ไม่อยากเชื่อเลย ใบงานนี่เราก็เคยทำแล้วไม่ใช่หรอทำไมต้องทำอีก ใบงานแล้วพ่อใบงานนี่เราเคยทำแล้วไม่ใช่หรอ พ่อ พ่อครับ
ออกไปข้างนอกทำไม
ใบงานนี้เราเคยทำแล้วไม่ใช่หรอ
ต้องทำซ้ำๆบ่อยๆครับเราจะได้เขียนได้ชำนาญเขียนได้สวย
โอ้ย
ต้องเขียนบ่อยๆครับเขียนไปร้อยรอบครับ
มันอยู่นะ W
คุคุดิวคุคุดา
X Y Z ถึงไหน X F
G อยู่เลย
ฮะมาถึงตัวพิมพ์เล็กแล้วนะ
I G วันนี้ปูนวันนี้
มันเป็นอากาศเย็นอาบน้ำแล้วอากาศเย็น
ปูนรู้สึกเอาขนมเข้าไปเท่าไหร่มันก็ยังน้อย เฮ้ยหน้าหนักอีกแล้ว
R S T W
U
X
X Y
Y
Z
Z คุณพร้อมไปเลยเหรอ มันก็เขียน Z แล้วนะ เอานี้ เคมี อันนี้เสร็จแล้ว อันเตะอันนี้มีอันนี้เสร็จแล้ว ก็อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็อัน เสร็จแล้ว เสร็จหมดแล้ว พ่อค้าเสร็จหมดแล้ว
พ่อครับ
หมดแล้วมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะมาถึงสุดท้าย
มันมี ไอ้กา
มาถึงจอจานสุดท้ายแล้ว
ไอ้กาไอ้กาไอ้กา
ไอ้กากเนี่ย
ไอ้กา
คือว่าเตะบอลไม่เป็นใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวตีลังกาเตะให้ดู
ไอ้กา ไอ้กา
ถ้าบอลมันลอยอยู่
ไอ้กา
เตะให้ดู
ไอ้กา
ขนาดแบบยังเตะเรือใบไม้ต้นนั้นยังได้เลย
ไอ้กา ไอ้กา
หักเลย
ไอ้กา ไอ้กา
ถ้าพูดก็ไม่เสร็จหรอก
ไอ้กา ไอ้กาก
เสร็จ
ไอ้กาก ไอ้กาก มันค่อยๆเขียน ภาษาอังกฤษเหมือนปัด อยู่ไหน
ไม่ โตไหม
ภาษาไม่
ภาษาอังกฤษอยู่หลัง
ไอ้กาก
ไม่มาถึงสระอาก่อน
ไอ้กาก
อย่า
ไอ้กาก
ไปยุ่งเลยต้องมาพูดไอ้กากไอ้กากไอ้กาก
ไอ้กาก
มันกระดูกอ่อนมาก
ไอ้กาก
ตลอดจะชอบอ่ะนี่
ไอ้กาก ไอ้กาก ไอ้เล่นบอลกาก
มึงว่ายังไงอะ
ปัด ไอโออ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเคยิ้มหน่อยอ่ะ โอเค บันมองกล้อง ยิ้มหน่อยครับยิ้มยิ้มยิ้มนี่ยิ้มกันยิ้มกัน นะยิ้ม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 
พ่อถ่ายแค่ตัว
ถ่ายแค่ตัวครับ มาปูนปูนยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเอาหมวกขึ้นเอาหมวกขึ้น ปูนเอาหมวกขึ้นแงบขึ้นไม่เห็นหน้านะแงบขึ้น นั่น